ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าทำยอดขายได้ดีมากนะครับแล้วก็สนับสนุนการเติบโตของตัวบริษัทเนี่ยที่เราคิดว่า
อืม
ไม่ปีที่แล้วก็ปีนี้น่าจะเป็น bottom อันนึงที่อาจจะโชคไม่ดีก็คือการเข้าไปลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม
เอาละครับเดี๋ยวขยับไปที่ตัวที่3นะครับ <coughs> ขอโฟกัสไปที่นะครับตัวของแสนสิรินะครับวันนี้ยังคึกคักนะคุณโจ้นะครับคุณโจ้ครับเดิมแสนสิริทำอะไรแล้วล่าสุดที่กำลังจะเป็นนิมิตหมายใหม่หรือว่าเป็นยุคใหม่ของแสนสิริเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงกันยังไงรบกวนคุณโจ้ช่วยปูพื้นนะครับความรู้ระหว่างบรรทัดก่อนได้ไหมครับสำหรับแสนสิริครับ
จริงๆแสนสิริก็ยังเป็น บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายเบอร์ต้นๆของประเทศไทยอยู่เหมือนเดิม นะครับเดิมทีเดียวเนี่ยก็เป็นคอนโดมิเนียมเป็นหลักนะครับใครซื้อคอนโดก็ต้องยอมรับว่าต้องไปดูคอนโดของแสนสิริเพราะเขาเนี่ยมีการออกแบบ
อืม
ฟังก์ชันต่างๆรวมถึงบริการหลังการขายที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นต้นๆเพราะเนี่ยคอนโดเขาขายดีถล่มทลาย
อืม อืม
แล้วเขาก็สามารถดึงดูดนักลงทุนต่างชาติหรือว่าผู้ซื้อต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อของเขาเนี่ยเคยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับซื้อปีนึงเนี่ยเป็นหมื่นล้านก็มีเพราะฉะนั้นเองในส่วนเขาเนี่ยคอนโดเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นเบอร์ต้นอันนี้เองเนี่ยพอคอนโด
อืม อืม
soft ลงไปก็คือ มีเรื่อง LTV เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ระดับราคาคอนโดเนี่ยไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมากเหมือนในอดีตเนี่ยเขาก็มีการปรับกลยุทธ์มาเน้นการทำโครงการแนวราบมากขึ้นนะครับซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าทำยอดขายได้ดีมากนะครับแล้วก็สนับสนุนการเติบโตของตัวบริษัทเนี่ยที่เราคิดว่า
อืม
ไม่ปีที่แล้วก็ปีนี้น่าจะเป็น bottom สำหรับตัวแสนสิริสำหรับผลประกอบการโดยรวมของเขานะจริงๆจริงๆณขณะนี้ยังคิดว่าปีนี้เป็น bottom อยู่แต่ว่าด้วยยอดขายโครงการแนวราบของเราที่ทำได้ดีมากๆนะครับเราก็คิดว่ามีโอกาสที่มันจะใกล้เคียงหรือมากกว่าปีที่แล้วด้วยซึ่งถ้าเขาทำได้ปีที่แล้วเป็น bottom ไปละ คราวนี้เองเนี่ย
อืม
การที่จะเติบโตจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาในการสะสมพลังอีกรอบหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาระบายพลังออกเยอะ <laughs> ก็คือคอนโด backlog หรือว่า inventory ของคอนโดที่เขามีอยู่ในพอร์ตเนี่ยเขามีการลดราคาลงมาเยอะนะครับเพื่อที่จะทำเอา cash flow กลับมาอาจจะไปคืนชำระหนี้สถาบันการเงินหรือว่าสร้างสภาพคล่องให้กับตัวบริษัทนะครับเพราะเนี่ยก็ต้องยอมรับปีที่แล้วก็ทางคุณเศรษฐาก็ออกมาพูดเองว่าสภาพคล่องมาเป็นแบบหนึ่งเขาก็เลยลดออกไปเยอะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ในมือของเขาตอนนี้ที่เป็น complete inventory เนี่ยก็เลยมีเยอะ นะครับการที่จะกลับไปเติบโตก็ต้องยอมรับว่าต้องขายแล้วก็โอนนะครับถึงจะทำให้มีรายได้ได้เพราะเนี่ยของในมือเหลือน้อยก็ต้องสร้างใหม่ก็คือตอนนี้คือเป็นช่วงของการสะสมพลัง
อืม
แต่ระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีการเพิ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะสีสัน ของผมมองว่าเป็นสีสันนะครับตอนนี้แต่ว่าระยะยาวเนี่ย
อืม อืม
อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้คือการไปทำธุรกิจอื่นซึ่งไม่ใช่ว่าแสนสิริเพิ่งมาทำปีนี้นะครับเขาทำมา
อืม
โดยตลอดนะครับ2-3 ปีก่อนเขาก็พยายามไปลงทุนในสตาร์ทอัพ ในหลายๆธุรกิจนะครับทั้ง Justco นะครับเป็น co-working space ตอนนั้นถ้าเราจำได้เนี่ยคำว่า co-working space ก็ค่อนข้างที่จะฮอตฮิตมากๆนะครับเขาก็ไปลงทุนซึ่งเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะ
อืม
Justco ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็น co-working space ที่อันดับต้นๆของเมืองไทยอยู่ในหลาย location แล้วก็มี Frasers เข้าไปถือหุ้นอะไร ก็มากมายนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนึงที่อาจจะโชคไม่ดีจริงๆเขามีอันอื่นอีกเยอะนะครับอันนึงที่อาจจะโชคไม่ดีก็คือการเข้าไปลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม The Standard ที่ทำบริหารโรงแรมแนวบูติกแนวแบบชิคๆแนวแบบเหมาะกับวัยรุ่นนะครับกระจายไปในหลายๆทำเลทั่วโลก
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับอเมริกานะครับที่ ซานฟรานโทษทีนิวยอร์กที่อังกฤษนะครับที่ลอนดอนนะครับแล้วก็มาลดีฟแล้วขยายตัวไปอีกเยอะแล้วปีนี้ก็จะมีในเมืองไทยเปิดเพิ่มเติมขึ้นมาพวกนี้
ครับ อืม
เผอิญว่าตอนที่ลงเนี่ยมันมีโควิดเข้ามาพอดีก็เลยทำให้ผลประกอบการอาจจะดูไม่ค่อยดีก็รอฟื้นนะครับถ้าเกิดกลับมาได้เนี่ยจริงธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีแล้วก็
อืม ครับ
การที่เข้าไปลงทุนในสตาร์ทอัพเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาสามารถที่จะ go public ได้ก็คือ IPO
อืม
ขายหุ้นได้เนี่ยก็น่าจะสร้างมูลค่าให้กับบริษัทมหาศาลแต่ว่าโอเคแหละตอนนี้อาจจะต้องลืม
ครับ
หรือว่าอาจจะปิดตาข้างนึงไม่มองตรงนั้นไปก่อนนะครับเขายังแบกไหวอยู่ก็คงต้องรอวันที่ธุรกิจกลับมาแล้วเขาจะสร้างผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำได้คราวนี้เองในปีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ขยายพอร์ตตรงนี้เหมือนเดิมเพิ่มเติมนะครับใน 2 business หรือใน2ธุรกิจ
ครับ
อันที่1เนี่ยคนอาจจะให้ความสนใจน้อยนิดนึงเพราะมันก็เป็นเรื่องไม่ได้แปลกใหม่อะไรมาก สำหรับในส่วนของธุรกิจก็คือการเข้าไปลงทุนใน เขาเรียกว่าธุรกิจ warehouse หรือโรงงานเช่า
อืม
นะครับแล้วก็กึ่งเป็นที่ดินนิคมอุตสาหกรรมมีขายที่ดินด้วย
ครับ อืม
กับทางมั่นคงเคหการก็เข้าไป JV กันนะครับก็ทำบางปะกงโปรเจกต์ก็จะเป็นที่ดิน500ไร่นะครับแถวบางปะกงตรงโค้งตรงแผนที่ประเทศไทยโค้งตรงนั้นพอดีเลยเนี่ย
ครับ อืมๆ
ก็จะมีที่ดินที่พร้อมขายส่วนหนึ่งแล้วก็จะสร้าง warehouse นะครับคลังสินค้าขึ้นมาปล่อยเช่าเหมือน JWD เหมือน Fraser เหมือนในส่วนของตัว
อืม
WHA เลยนะครับก็จะมีลูกค้าไปเช่ามี
ครับ
free zone มีอะไรอันนี้ก็เป็นธุรกิจ หนึ่งที่เขาเริ่มในช่วงต้นปีนะครับก็แต่ตรงนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการก่อสร้าง กว่าจะเริ่มสร้างรายได้ได้ก็เป็น
เรื่องเนี้ย คนยังไม่ค่อยว้าวใช่ไหมเรื่องแรกเนี่ยคนยังไม่ค่อยว้าวใช่ไหม
คนไม่ค่อยว้าว คนเฉยๆเพราะว่ากว่าจะเห็นผลเนี่ยมันเป็น ปีหน้าก็เริ่มสร้างรายได้แต่ว่าการขายเข้า
อืม ครับ
REIT กว่าจะสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำผมว่าต้องปี 2025 24 23 24 นะครับก็ใช้เวลาสัก 2-3 ปีกว่าจะเห็นผลนะ
โอ้ อีกหลายปี
ใช่ครับแล้วมันอาจจะไกลตัวคนไปนิดหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ว้าวเนี่ยก็อย่างที่คุณยุทธนากับ
ครับ อืม
ท่านนักลงทุนทราบนะครับก็คือการเข้าไปถือหุ้น 15% ใน XSpring นะครับเมื่อก่อนก็คือเป็น
อืม
Cimigo นั่นแหละนะครับซึ่ง XSpring เนี่ย
ใช่ครับ
มันมีคำว่า
คริปโต
coin นะคำว่า coin เข้ามาเป็นโทเค็น
คอย ครับ
coin คริปโตโทเค็นนะครับดิจิตอลอะไรต่างๆเนี้ยพอเข้ามามันใกล้ตัวแล้วก็เป็นธุรกิจที่มีสีสันค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คนก็เลยคิดว่าธุรกิจของตัวเนี้ยน่าจะสร้างผลตอบแทนให้กับทางแสนสิริ
อืม ครับ
ในระดับมีนัยสำคัญมากๆนะครับในอนาคตนะครับก็เลยทำให้
อืม ครับ
ราคาหุ้นของแสนสิริเนี่ยมีการตอบสนองเชิงบวกมากๆนะครับซึ่งคำว่ามากๆในที่นี้ก็คือหมายความว่า
ครับ
แสนสิริลงทุนในตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยที่เขาวางแผนมาเนี่ยมันอยู่ระดับ 2,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
2,000 ล้านบาทแต่ว่าราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าเกิน 2,000 ล้านบาทไปหลายเท่านะครับก็
ครับ
คิดว่ากว่าที่สมมติว่าถ้าเกิดเราไปลง 2,000 ล้านจริงแล้วจะได้ผลตอบแทนระดับตรงนั้นได้เนี่ย
อืม
มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดไปดูในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยก็เขาก็อยู่ในช่วงของการก่อร่างสร้างธุรกิจ
อืม
ในส่วนของตรงนี้นะครับในเมืองไทยยังไม่มีใครที่ออก
ครับ
ICO ออกมาเลยแต่โอเคแหละเขาก็เป็นคนแรกที่กำลังจะทำ
อืม
ICO สำหรับตัว แสนสิริฮับนะครับสิริฮับเขาเรียกสิริฮับก็เป็น
ครับ อืม
คลังเขาเรียกอาคารสำนักงานที่สิริเช่าอยู่
อืม
ที่ตรงสุขุมวิท77ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นของแสนสิรินะครับที่แสนสิริเขาขายออกไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ตั้ง2ปีก่อนนะนี่ก็จะเป็นบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ท่านถืออยู่แล้วก็ท่านก็เอาที่ตรงเนี้ยมาทำ ICO กับทาง XSpring ซึ่ง XSpring ปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่เจ้านะครับผมไปดูข้อมูลในกลต.เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีอยู่4เจ้าในปัจจุบันนี้ที่เป็นมี
ครับ อืม ครับ
ICO Portal License ก็คือคนที่สามารถที่จะ
ครับ
นำ asset ต่างๆเนี่ยมาออก
ครับ
ICO ได้นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ ดูเหมือนว่าเขาจะไปอยู่ในความ
ครับ
น่าใจนะครับเพราะว่าการคนจะออก ICO เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีเยอะแล้วเขาน่าจะได้ฟรีหรือค่าธรรมเนียม
อืมอืม ค่าธรรมเนียมครับ
ในการออกตรงนี้ได้ค่อนข้างมากพอสมควรและอนาคตเองค่าธรรมเนียมในการเหมือน
ครับ
IB อะครับว่าบริษัทกจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับมูลค่าเท่าไหร่ก็อาจจะมีการชาร์จฟรีไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการ
อืมอืม ครับ
trading นะครับในตลาดรองต่างๆเขาก็อาจจะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมได้เพิ่มเติมแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ตัวเลขมันอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดขนาดนั้นแต่ถ้าระยะกลางถึงยาวการที่เขามาเป็นคนแรกๆก็อาจจะมีความได้เปรียบรวมถึงอีกอันนึงที่เป็นตัวสนับสนุนความเชื่อมั่นใน
ครับ ครับ
XSpring ก็คือคุณระเทียน นะครับซึ่งท่านก็อย่างที่ทุกคนทราบชื่อมาก็
อืม คุณละเทียนศรีมงคล
ใช่ครับก็พูดปุ๊บ ก็มั่นใจปั๊บนะครับว่าท่านก็ทำ KTC ขึ้นมาได้
ครับ
จนไม่มีคำถามใดๆนะครับปัจจุบันพอท่านเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เลยทำให้มั่นใจว่าท่านจะมาปลุกปั้นการเติบโตของตัว
อืม ครับ
XSpring ให้เสริมเติมขึ้นไปได้รวมถึงการมีแสนสิริเข้ามาก็จะทำให้ในเรื่องของตัวเขาเรียกการเงินหรือว่า
ครับ ครับ
connectivity
ครับ
ของตัว XSpring จะเพิ่มเติมสูงขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นธุรกิจของเขาก็คือในเรื่องของตัว
ครับ
asset management เป็น distressed asset management น่ะก็คือการซื้อหนี้
ครับ อืม
จากสถาบันการเงินออกมาแล้วก็เอามา บริหารจัดการให้ดีถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเก่าไม่สวยหน่อยหรือว่าเป็น
ครับ อาๆๆครับ
ทาวน์เฮาส์หรืออะไรเนี่ยแสนสิริมีความสามารถในการปรับปรุงแก้หนี้แล้วก็ขายออกไปได้ก็น่าจะมีกำไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกธุรกิจหนึ่งซึ่ง2อันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักในการเติบโตมากๆของ
ครับ
XSpring นอกเหนือจากในส่วนของหลักทรัพย์นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยทาง
ครับ ครับ
KTC Mico under XSpring เนี่ยก็ถืออยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นทางกรุงไทยแบงค์ที่ถือหุ้นอยู่
ครับ อืม
นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ
ครับ ครับเอาละครับคุณโจ้ครับเมื่อกี้คุณโจ้หลุดมาหน่อยบอกว่าเห็นเรื่องที่แสนสิริเข้าไปถือหุ้นประมาณ 15% ใน XSpring เนี่ย เป็นสีสันก่อน จนกว่าจะพิสูจน์ได้เห็นชัดมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆคุณยุทธนาครับ ลองดูในส่วนของ total asset ของแสนสิรินะเขาแสนกว่าล้าน
อืม
การลงทุนระดับประมาณสัก
ครับ
2,000 ล้านเนี่ย
แค่ 2,000
ก็ 1.8% ของ
อืม
total asset เพราะฉะนั้นการที่ 2,000 ล้านต่อให้เขาเติบโตขึ้นได้2เท่าสมมุติครับ
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะเติบโตได้2เท่าภายในระยะเวลาปี2ปีก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรเนี่ย
อืม ครับ
การเติบโตระดับตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มูลค่าเพิ่มของตัวบริษัทอาจจะ ยังไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในช่วง
ครับ
2-3 ปีข้างหน้าตัวที่จะเป็นตัวสนับสนุนการเติบโตของกำไรของแสนสิริเองก็ยังเป็นธุรกิจบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับเอาละครับเอาละครับหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของแสนสิริครับ
ก็ปัจจุบันนี้เราแนะนำเป็นถือนะครับมูลค่า
อืม
ราคาเป้าหมายกลางปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ 1.22 บาท จริงๆเราชอบเขานะครับถ้า
ครับ
คุณยุทธนาจำได้ผมเคย พูดรอบที่แล้วว่าแสนสิริเนี่ยน่าจะกลับมาละปีหน้าเนี่ยเป็นหุ้นที่เติบโตสูงเราอัปเกรดขึ้นมาเป็นซื้อแต่ว่าด้วยการที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเร็วและแรงมากมันก็เลยเกินราคาเป้าหมายของเราไปนะครับเราก็อาจจะ
อืม ครับ อืม
มีการดาวเกรดลงมาเป็นถือก่อนนะปัจจุบันนี้ขอรอดูนิดนึงว่าสิ่งที่บริษัททำอะไรใหม่ๆเนี่ยจริงๆเราอาจจะมองพลาดหรือเปล่าจริงๆที่เราคุยกันวันนี้โอ้โหทางบริษัทมองว่าไม่ใช่อย่างนั้น เราทำได้ดีกว่านั้นเยอะนะครับมีแผนอะไรมาซึ่งถ้าเราเห็นตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการปรับทีหนึ่งก็ได้แต่ณขณะนี้ขอเป็นถือก่อนครับ
อืมอืม ครับ ครับแนะนำถือแสนสิรินะครับราคาในกระดานสูงกว่าราคาเป้าหมาย12เดือนข้างหน้าที่กสิกรไทยให้ไว้ราคาเป้าหมาย12เดือนข้างหน้ากสิกรให้แสนสิริไว้ที่บาท22ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ราคาเขาขึ้นมาเร็วและแรงเกินไปเกินกว่าราคาเป้าหมายพื้นฐานไปแล้วนะครับ